แสดงวิธีคิด บานหน้าต่างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว 125 เซนติเมตร วัดความยาวโดยรอบหน้าต่างบานนี้ได้ 4 เมตร 10 เซนติเมตร บานหน้าต่างกว้างเท่าใด เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เราจะทำการวาดรูปก่อนค่ะ วาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีด้านยาวยาว 125 เซนติเมตร เราจะมีด้านยาวเท่ากัน2ด้านนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะยาวเท่ากัน ด้านกว้าง ที่อยู่ตรงข้ามกันก็จะยาวเท่ากัน ด้านกว้างโจทย์ให้ถามว่ากว้างเท่าใดนะคะ วิธีคิดเราก็จะดูว่า จากโจทย์บอกว่าความยาวโดยรอบหน้าต่างได้ 4 เมตร 10 เซนติเมตร ความยาวรอบหน้าต่าง จากที่โจทย์บอกนะคะ 4 เมตร 10 เซนติเมตร เราจะเปลี่ยนให้อยู่ใน หน่วยของเซนติเมตรนะคะ 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร ถ้า 4 เมตรล่ะคะ เราก็นำ 4 คูณ 100 เท่ากับ วงเล็บเปิด 4 คูณ 100 วงเล็บปิด แล้วก็บวก 10 ก็คือบวกด้วย 10 เซนติเมตรนะคะ 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร ถ้า 4 เมตร เราก็นำ 4 คูณ 100 เพื่อเปลี่ยนหน่วยให้เป็นเซนติเมตรนะคะ ในวงเล็บ 4 คูณ 100 ได้ 400 400 บวก 10 ได้ 410 หน่วยเป็นเซนติเมตรแล้วนะคะ คราวนี้ ถ้าโดยรอบก็คือทั้ง 4 ด้านเนี่ยยาว 410 เซนติเมตรใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นด้านยาวไป 125 125 มี 125 2 ด้าน ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมมี 4 ด้าน นะคะ ความยาวเราก็จะนำความยาวทั้ง 4 ด้านมาบวกกันก็คือ นำความกว้าง บวกความยาว บวกความกว้าง แล้วก็บวกด้วยความยาวนะคะ ความกว้างบวกความยาว บวกความกว้าง บวกความยาว จากที่โจทย์ จากที่เราหามาได้นะคะว่าความยาวรอบรูปเท่าไหร่คะ 410 ทั้ง 4 ด้านเนี่ยรวมกันแล้วได้ 410 เกิดจากการที่นำความกว้างบวกความยาวบวกความกว้างบวกความยาว เรารู้ความยาวแล้วใช่ไหมคะ เราก็แทนค่าเลยค่ะ ก็คือ 410 เท่ากับความกว้างบวกความยาวที่โจทย์บอกมาก็คือยาว 125 บวกความกว้างโจทย์ให้หานะคะ เรายังไม่รู้ก็เขียนไว้ก่อน แล้วก็บวกด้วยความยาว 125 ความกว้างยังไม่รู้เขียนไว้ ความยาว 125 ความกว้างยังไม่รู้เขียนไว้ ความยาว 125 นำ 125 บวก 125 ได้ 250 นะคะ ก็จะได้ว่า 410 เท่ากับความกว้างบวกความกว้างบวก 250 250 มาจากนำ 125 บวก 125 ได้ 250 คราวนี้เราต้องการหาเฉพาะความกว้างนะคะ เราก็จะนำ 250 ไปลบออกจากความยาวทั้งหมดก็คือลบออกจาก 410 นำ 410 ลบ 250 เท่ากับความกว้างบวกความกว้าง เขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่า 2 คูณความกว้างก็คือนำความกว้าง 1 ด้านมาคูณ 2 ก็เหมือนกับนำความกว้างบวกกับความกว้างนะคะ ทำการลบเลขค่ะ ทำการลบหลักหน่วย 0 ลบ 0 เหลือ 0 ทำการลบหลัก 10 1 ลบ 5 ไม่ได้ เพราะว่า 1 น้อยกว่า 5 มีอยู่ 1 ขอยืมหลักหน้ามา 1 เป็น 11 4 ให้ขอยืมไป 1 เหลือ 3 ทำการลบเลขค่ะ 11 ลบ 5 5 แล้วนับให้ถึง 11 5 แล้ว 6 7 8 9 10 11 เหลือเท่าไหร่คะ 11 ลบ 5 เหลือ 6 ต่อไปทำการลบหลักร้อย 3 ลบ 2 มีอยู่ 3 เอาออกไป 2 เหลือ 1 นะคะ 410 ลบ 250 ได้ 160 ก็คือความยาวรอบรูป 410 ลบความยาว 2 ด้านออกไปแล้ว ก็คือลบด้วย 250 เหลือเป็น 160 160 ก็จะเป็นความกว้างทั้ง 2 ด้าน แล้วถ้าด้านเดียวล่ะคะ จะกว้างเท่าไหร่ในการหาความกว้าง เราก็จะนำ160 หารด้วย 2 ทำการหารเลข 2 คูณอะไรจะได้ 16 2 คูณ 8 เป็น 16 2 คูณอะไรจะได้ 0 2 คูณ 0 ได้ 0 ก็คือ 160 หาร 2 เท่ากับ 80 นะคะ บานหน้าต่างกว้าง 80 เซนติเมตร ตอบ 80 เซนติเมตร แสดงวิธีคิด แปลงผักแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีความยาวรอบรูป 3 เมตร 80 เซนติเมตร แปลงผักนี้ยาวด้านละเท่าใด ให้แสดงวิธีคิดและหาคำตอบ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวรอบรูปนะคะ 3 เมตร 80 เซนติเมตร เราทำการวาดรูปก่อนค่ะ วาดรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมมีด้าน 4 ด้านมีมุม 4 มุมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ทั้ง 4 ด้านนี้ยาวรวมกัน 3 เมตร 80 เซนติเมตร โจทย์อยากรู้ว่า ยาวด้านละเท่าใด คือ 1 ด้านยาวเท่าไรนะคะ เราจะคิดจากความยาวรอบรูปเลยค่ะ ก็คือ แปลงผักมีความยาวโดยรอบก็คือความยาวทั้ง 4 ด้านนั่นเองนะคะ ตามที่โจทย์บอกมาก็คือเท่าไหร่คะ 3 เมตร 80 เซนติเมตร คราวนี้เราจะเปลี่ยนหน่วยเมตรให้อยู่ในรูปของเซนติเมตรนะคะ 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร ถ้า 3 เมตร จะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ต้องนำ3คูณด้วย 100 นะคะ เท่ากับวงเล็บเปิด 3 คูณ 100 วงเล็บปิด จาก 3 เมตร เราจะเปลี่ยนให้เป็นเซนติเมตรนะคะ นำ3คูณด้วย 100 เพราะว่า 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็บวกด้วย 80 ก็คือ 80 เซนติเมตร ทำการคูณในวงเล็บค่ะ 3 คูณ 100 100 คูณ 3 ได้ 300 300 บวก 80 ได้ 380 เซนติเมตร คราวนี้ 380 เซนติเมตรเนี่ยคือความยาวทั้ง 4 ด้านรวมกัน แล้วถ้า 1 ด้านล่ะคะ 1 ด้านจะยาวเท่าไหร่ ในการหาความยาวรอบรูปของรูปอะไรคะ ที่โจทย์บอกมา ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมี4ด้าน ความยาวด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็จะเท่ากับ 4 คูณ ความยาวด้าน ความยาวรอบรูปทั้ง4ด้านนะคะ 1 2 3 4 ทั้ง4ด้านเนี่ย คือเราก็นำ4มาคูณกับความยาวด้าน ความยาวรอบรูป ของแปลงผักนี้ที่เราหามาได้แล้วก็คือเท่าไหร่คะ 380 ทั้ง4ด้านเลยยาว 380 เราก็แทนค่าลงไปว่าความยาวรอบรูปเท่ากับ 380 เครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิม 4 คูณความยาวด้าน ถ้าเราจะหาความยาวด้าน เราก็ต้องทำยังไงคะ จากคูณอยู่ก็ต้องนำ4ไปหาร ก็คือ ความยาวด้าน เราก็จะต้องนำ4ไปหาร 380 เพื่อหาความยาวเพียง1ด้านนะคะ ทำการหารเลขค่ะ 4 คูณอะไรไม่เกิน 38 4 คูณ 9 เป็น 36 36 นับไปถึง 38 ค่ะ 36 37 38 เหลืออีก 2 เหลือ 2 ไปรวมกับ 0 นะคะ เป็น 20 4 คูณอะไรจะได้ 20 4 คูณ 5 เป็น 20 เพราะฉะนั้น 380 หาร 4 เท่ากับ นะคะ 4 คูณ 9 เป็น 36 เหลืออีก 2 นะคะ แปลงผักนี้ยาวด้านละ 4 คูณ 9 เป็น 36 เหลืออีก 2 4 คูณอะไรจะได้ 20 4 คูณ 5 เป็น 20 แปลงผักนี้ยาวด้านละ 95 เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมมี4ด้านนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ ด้านที่1ยาว 95 เซนติเมตร ด้านที่2ยาว 95 เซนติเมตร ด้านที่3ยาว 95 เซนติเมตร ด้านที่4ยาว 95 เซนติเมตร ยาวเท่ากันทุกด้าน เพราะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตอบ แปลงผักนี้ยาวด้านละ 95 เซนติเมตร
SUPERKATT.